ทีนึงสามครั้งค่ะ น่าจะประมาณอาทิตย์ละครั้ง
จะถามว่าเด็กคนหนึ่งเนี่ยเข้าห้องสมุดบ่อยไหมเด็กไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่
ช่วงชั้นเด็กเด็กเล็กมากกว่า พอเด็กพอเด็กโตนี่ก็จะมีอ่าแล้วแต่ครูแอสไซน์งานว่าให้ทำเรื่องอะไรเขาจะมาเป็นกลุ่มๆว่าเอออันนี้อันนี้นะมาค้นคว้าเรื่องนี้เขาจะมาเป็นชุดๆเขา
มีคนมาแนะนำอะค่ะว่าว่าเราควรจะยังไงควรจะอ่านแบบไหน
อยากให้มีการแนะนำหนังสือค่ะแล้วก็มีการจัดรูปแบบว่าหนังสือแนวไหนอยู่ตรงไหนบ้างค่ะจะได้ไม่สับสนในการเลือก
อยากให้ได้มุมสบายๆในการอ่านหนังสือค่ะทำให้เราเนี่ยอ่านหนังสือได้นานมากขึ้น
ต้องอากาศดีๆไม่มีขยะ
ในวันนี้กล้าคิดกล้าทำมาอยู่ที่โรงเรียนปราโมทวิทยารามอินทราซึ่งที่นี่ก็มีนักเรียนทั้งระดับประถมและมัธยมค่ะกล้าคิดกล้าทำยังขอตามติดกระแสในเรื่องที่ว่าทำอย่างไรให้นักเรียนรักการอ่านอยากเข้าห้องสมุดมากขึ้นฉะนั้นเราจึงขอท้าให้นักเรียนทั้งประถมและมัธยมของโรงเรียนปราโมทวิทยารามอินทราระดมสมองคิดกันสิว่าจะสร้างสรรค์ห้องสมุดให้เป็นอย่างไรค่ะ
ถ้าอยากให้คนเขาสนใจห้องสมุด ก็ต้องเอาเป็นห้องสมุดที่มันไม่เหมือนห้องสมุด ต้องมีการจัดห้องให้มันแปลกไปจากที่นั่งเก้าอี้อาจจะให้นั่งกับพื้นแต่ว่าเป็นที่นั่งน่ารักน่ารักดึงดูดค่ะ
หนูแบบจะเอาหนังสือที่มีภาพรวมแบบการ์ตูนอะไรอย่างนี้จะไว้ข้างหน้าเพราะส่วนใหญ่น้องๆเขาจะสนใจรูปภาพมากกว่าตัวหนังสืออย่างนี้ค่ะ
จัดหนังสือเป็นเซตก็ทำให้ในเซตหนึ่งเนี่ยมีหลากหลายเหมาะกับเด็กที่จะมาอ่าน
มีเป็นที่ตั้งของพวกน้ำดื่มอะค่ะ เวลาอ่านหนังสือคอแห้งก็มา มากดน้ำกิน
มีแบบบรรยากาศดีสบายๆแล้วก็แบบอาหารว่างมาแบบนั่งผ่อนคลายกินอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
กว้างใหญ่แล้วก็หยิบหนังสือได้ง่ายค่ะ แล้วก็แบบว่าเปิดหน้าต่างให้โล่งมีอากาศได้จะได้หายใจได้สะดวกอะค่ะ
น่าจะมีโต๊ะมาวางไว้ไว้สำหรับวางหนังสือว่าเราจะอ่านเล่มไหนบ้าง แล้วก็เอามาวางไว้อ่านเสร็จแล้วก็เอาไปวางแล้วก็มาอ่านต่อ
ตอนนี้เราก็ได้ไอเดียสร้างสรรค์ห้องสมุดของน้องๆตัวแทนนักเรียนแล้วนะคะ นั่นก็คือจะสร้างสรรค์ห้องสมุดให้มีบรรยากาศสบายๆไม่เครียด มีอาหารเครื่องดื่มบริการในห้องสมุดที่สำคัญได้มีการจัดชุดหนังสือหลากหลายรูปแบบตามความน่าสนใจ ซึ่งจะมีชุดหนังสืออะไรบ้างนั้น ไปดูกันเลยค่ะ
อันนี้เป็นหนังสือเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ บุคคลสำคัญของโลก โทมัส อัลวา เอดิสัน
อันนี้ก็จะเป็นบุคคลต่างประเทศเลโอนาร์โดค่ะ จะเป็นภาพการ์ตูนอ่านแล้วก็ไม่เบื่อค่ะ ก็จะบอกจุดเด่นของของศิลปินคนนี้ค่ะ ว่าเขามีจุดเด่นอะไรบ้าง
ชุดกินอาหารเสริมเสริมสร้างจินตนาการ ในหนังสือสามเล่มนี้มีด้านจินตนาการเหมือนกันค่ะ มีผักพื้นบ้านอาหารไทย หนึ่งร้อยแปดสิบ ตำรับค่ะ แฮร์รี่พอตเตอร์กับถ้วยอัคนี
แฮร์รี่พอตเตอร์กับห้องแห่งความลับครับ
การ์ตูนและนิทานเสริมทักษะค่ะ
จะมีหนังสืออยู่สามเล่มชื่อว่าน้ำใจไอ้ทอง โดเรมอน เล่นกีฬาให้สนุกว่ายน้ำ แล้วก็เลน่ามาเรียจะเป็นหนังสือที่ช่วยเสริมทักษะและพัฒนาการพัฒนาการความรู้
เรื่องสัตว์พิศวงกับรหัสลับมหัศจรรย์ มีเรื่องปลาบู่ทอง สัตว์โลกพิศวง แล้วก็รหัสลับมรกต
น่าจะป หนึ่งถึงป ห้าได้
จากนั้นน้องๆก็เริ่มลงมือจัดห้องสมุด ซึ่งก็มีการเตรียมขนมเครื่องดื่ม จัดเมนูชุดหนังสือ แบ่งหน้าที่การให้บริการว่าใครจะต้อนรับเพื่อนๆ และใครจะแนะนำหนังสือ
ก็จะเป็นคนถามอะค่ะว่าต้องการรับชุดไหน แล้วก็จะอธิบายให้ฟังว่าแต่ละชุดเป็นยังไงค่ะ
ก็ลูกค้าจะสั่งอะไรหนูก็หยิบหนังสือแล้วก็มาเสิร์ฟ
และน้องๆ ก็ได้ตั้งชื่อห้องสมุดใหม่ให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น จะมีชื่อว่าอะไรนั้น ลองไปฟังน้องๆ พูดประชาสัมพันธ์กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเป็นหนูน้อยบริการหนังสือนะคะ ตอนนี้เรามีกิจกรรมคาเฟ่นะคะ ที่ห้องสมุดชั้นสองอาคารสามค่ะ เราจะมีบริการหนังสือต่างๆที่ได้ความรู้ต่างๆมากมายค่ะ
อย่าลืมมาเข้าห้องสมุดกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็จะมีหนังสืออยู่สี่ชุด สามารถเลือกได้ตามข้างบนนี้เลยค่ะ รายการ
เอาชุดอะไร
โอ้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยเหรอเนี่ยค่ะ จะมีของแถมนะคะ ตามชุดเนี่ย ก็จะอย่างเช่นชุดที่หนึ่งก็จะเป็นน้ำผลไม้รวม ชุดที่สองก็จะเป็นแซนด์วิช ชุดที่สามก็จะเป็นนมเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดชุดที่สี่ก็จะเป็นนมสดอะค่ะ
เอางั้นเอาชุดที่หนึ่งก็ได้ค่ะ
เฮ้ยเอาชุดที่สองดีกว่า ความรู้รอบตัวไง
เขาอยากอ่านวิทยาศาสตร์ เอางี้เอาเอาเอา ถ้าเกิดว่าเราเอาเป็นคนละชุดอย่างเงี้ยเราจะแบบรับคนละเล่มได้ไหมอะคะ
ก็ได้เหมือนกันนะคะจะรับชุดไหนบ้าง
เอางั้นเอาชุดหนึ่งกับชุดสองแล้วกันค่ะ
ชุดสอง
จะรับเล่มไหนดีคะ
เอาเล่มนี้ค่ะ
เล่มนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเสิร์ฟให้ค่ะ
เอาเล่มนี้ ถ้าเกิดว่าจะเอาอันนี้ยืมกลับไปอ่านได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวขอรบกวนขอบัตรนักเรียนด้วยค่ะ ทั้งหมดสี่เล่มใช่ไหมคะ แล้วกรุณาเขียนเอ่อ post-it comment ให้ด้วยนะคะ แล้วนำไปติดตรงบอร์ดฝั่งนี้นะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ การยืมเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
It's time to get up, time to get up. So much to do, are you ready to play? It's time to get up, time to get up.
ครับ ขอชุดบุคคลที่น่ารู้จักครับ มันเป็นสาระเกี่ยวกับอะไรอะครับ
คนที่น่ารู้จักเป็นชุดนี้ค่ะ เป็นเกี่ยวกับ บุคคลสำคัญ แล้วก็ถ้าได้ชุดนี้ไปก็จะมี น้ำผักผลไม้ด้วยค่ะ ก็ เชิญนั่งค่ะ เดี๋ยวไปเสิร์ฟให้ค่ะ
ชุดที่สั่งนะคะ ได้แล้วแล้วก็นี่ก็น้ำผลไม้หนึ่งกล่องนะคะ เดี๋ยวถ้าอ่านเสร็จแล้วนาวางบนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวจะมาเก็บอะค่ะ
พี่ครับ
ค่ะน้องสนใจหนังสือชุดไหนคะ
ไม่ผมสนใจหนังสือเอกพจน์นะครับ
เรื่องเรื่องเอกภพใช่ไหมคะงั้นน้องจะรับเลยไหมคะ
รับเลยครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่เอาให้นะ น้องหนังสือเรื่องเอกภพ หนังสือเรื่องเอกภพนะคะ จะทำให้น้องเข้าใจเรื่องของธรรมชาติและของจักรวาลมากขึ้นนะคะ
ไม่ทราบว่าสนใจเซตไหนคะ
เซตที่สาม
สามครับ
เซตที่สามก็จะมีเลน่ามาเรียว่ายโดเรมอนว่ายน้ำและน้ำใจไอ้ทอง
เลน่า
แล้วเลนแบบไหนครับ เลน่ามาเรียก็จะเป็นเกี่ยวกับหนังสือที่แบบเป็นบุคคลที่น่ารู้จักอะค่ะ จะรับเป็นชุดหรือเป็นทีละเล่มคะ
เป็นชุดครับครับ
นี่ค่ะบัตรคิวค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ พี่เป็นหนูน้อยบริการหนังสือนะคะ วันนี้คาเฟ่เราให้เปิดให้บริการยืมหนังสือแล้ว เดี๋ยวจะพาน้องๆไปเคาน์เตอร์นะคะ
ไม่ทราบว่าสนใจเซตไหนคะ
ชุดสามค่ะ
ก็ตอนนี้ชุดที่สามนะคะ หนังสือหมด งั้นเดี๋ยวพี่จะพาไปที่โต๊ะก่อนนะคะ
นี่ค่ะ หนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วก็อีกเล่มหนึ่ง แล้วก็ ผักพืชบ้านอาหารไทยอะค่ะ
ค่ะชุดที่สองนะคะก็จะเป็นชุดกินอาหารเสริมจินตนาการนะคะ ก็จะมีหนังสือเรื่อง หนึ่งร้อยแปดสิบ ตำรับผักพื้นบ้านอาหารไทยนะคะ แล้วก็ แฮร์รี่พอตเตอร์กับห้องแห่งความลับ แล้วก็แฮร์รี่พอตเตอร์กับถ้วยอัคนี
นี่ค่ะ หนังสือโดราเอมอนว่ายน้ำมาแล้วนะคะ นี่ค่ะเลน่ามาเรีย แล้วก็น้ำใจไอทองค่ะ ถ้าอ่านเสร็จแล้ว ก็ช่วยวางไว้บนโต๊ะด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีคนมาเก็บอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
พอดีว่าหนูกับเพื่อนเขายังไม่ได้หนังสือสั่งชุดที่
ที่สามค่ะ
อ๋อขอโทษนะคะ พอดีว่าห้องสมุดเรามีหนังสือเล่มเดียววันพรุ่งนี้ลองมาติดต่อใหม่ได้นะคะ
ค่ะ
เกร็ดไอเดียกล้าคิดกล้าทำในวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับจำนวนหนังสือที่อาจถูกยืมไปจนหมด เพราะเมนูนั้นนักเรียนให้ความสนใจอยากยืมกันมาก วิธีแก้ก็คือ นักเรียนพนักงานคาเฟ่อาจจะแนะนำหนังสือเล่มใหม่ที่มีเนื้อหาอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันแทน หรืออาจจะเปลี่ยนเมนูใหม่เพื่อหมุนเวียนให้เด็กๆได้อ่านหนังสืออย่างหลากหลายค่ะ
จะรับชุดไหนคะ ขอโทษนะคะ พอดีหนังสือถูกยืมไปหมดแล้ว เดี๋ยวไปนั่งที่โต๊ะนะคะ จะมีเมนูมาดูเมนูก่อนค่ะ
ในนี้นะคะก็จะมีเส้นหนังสือนะคะ เออน้องสนใจเล่มไหนก็ดูนะคะ แล้วเดี๋ยว เรียกพนักงานเสิร์ฟมาได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะเอาหนังสือมาให้ค่ะ ก็กระดาษโพสต์อิทอันนี้นะคะเอ่อสามารถเขียนวิจารณ์การให้บริการได้นะคะ หรือว่าติชมหนังสือด้วยก็ได้ค่ะ
ไม่ทราบว่าจะเอาชุดไหนคะ
เอาชุดที่หนึ่ง
ค่ะ เอาชุดที่สี่ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมีพนักงานบริการไปเสิร์ฟให้อะค่ะเชิญนั่งตรงนู้นก่อนนะคะ อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเก็บนะคะ
จะเอาชุดไหนดีครับ นี่เรื่องเกี่ยวกับกามานิตครับ เรื่องนี้ใช่ไหมครับ โอเคครับ
เอาเล่มไหนเพิ่มเติมไหมคะ
เล่มนี้ครับ
สองเล่มนี้นะคะ เล่มนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับไปเที่ยวที่แบบสถานที่ต่างๆ แล้วนี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับผจญภัยคณิตศาสตร์ค่ะ
ตอนแรกตอนขึ้นมาก็เห็นงงมันมีในป้ายคาเฟงคาเฟ่ พอตกใจเดินเข้ามาก็มีพนักงานต้อนรับ แล้วก็ให้มาดูพวกจุดหนังสือว่ามีหนังสืออะไรมั่ง สะดวก คือแบบ ไม่ต้องไปหาเองตามล็อกอะไรอ่ะมีเขาพนักงานจัดหาเตรียมให้หมดเลย
คือเห็นเมนูคาเฟ่บริการหนังสืออะค่ะ ปกติมันจะแบบไม่มีแบบเนี้ยค่ะ ตามห้องสมุดทั่วไป แต่วันนี้มันมีก็เลยแปลกใจนิดหน่อยค่ะ
ชอบที่มีอาหารแล้วก็หนังสือบริการพร้อมกันค่ะ ได้กินแล้วก็ได้ความรู้ด้วยค่ะ
ชอบที่พี่เสิร์ฟสมุดอะค่ะ
ชอบหมดทุกอย่างค่ะ บอกบอกเขาว่าเอาหนังสือเล่มไหนเขาก็เอามาให้ค่ะ
ขอชมค่ะเขาบอกว่าเขาทำงานได้ดีอะค่ะ เราต้องการหนังสืออะไรบ้าง เขาก็จะหามาให้ แล้วก็ได้ถามว่าชุดนี้ชุดอย่างนี้เป็นยังไงอะค่ะ เราจะได้หาหนังสือมาอ่านได้ตามที่เราต้องการนะคะ
สนุกค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ รู้สึกสนุกมากค่ะ อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้อยู่บ่อยๆอะค่ะ
ทำให้มันห้องสมุดมันจากที่มันมีความรู้เยอะๆ แล้วคนไม่ค่อยเข้า มันก็ทำให้คนเข้าก็คนก็ได้รับความรู้เยอะขึ้น
รู้สึกว่าเด็กจะเข้ามาใช้บริการห้องสมุดมากขึ้นกว่าปกติอะค่ะ อยากจะเข้ามาใช้บริการ อยากจะเข้ามาอ่าน
เสียงตอบรับที่ดีมากนะคะทำให้เด็กได้มีส่วนร่วมนะคะ ความคิดสร้างสรรค์เด็กบางคนจากที่เขามาเล่าให้ฟังว่าคุณครูทำไมไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้ เด็กก็จะบอกว่าน่าจะมีหมวกเนาะน่าจะมีผ้ากันเปื้อนเนาะเพราะว่าเด็กเขามีความคิดสร้างสรรค์นะคะ
สรุปผลลัพธ์กล้าคิดกล้าทำในวันนี้ทำให้เรารู้ว่า จากไอเดียเล็กๆของนักเรียนที่ช่วยกันนำเสนอเพื่อสร้างสรรค์ห้องสมุดให้มีความแปลกใหม่และน่าสนใจกว่าเดิมนั้น ได้กลายเป็นจุดสำคัญที่สามารถกระตุ้นให้เพื่อนๆในโรงเรียนหันมาเข้าห้องสมุดกันมากขึ้นค่ะ